วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆมาเอาจุกลูกแก้วออกจากขวดเหล้านะคะ จุกลูกแก้วเป็นยังไงนะคะ บางท่านก็อาจจะไม่รู้นะ นี่นะคะ จุกลูกแก้วก็คือ จุกที่อยู่ในปากขวดแบบนี้นะคะ เราจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะ ถ้าเราไม่เอาจุกนี้ออกก่อนนะคะ ป้าหมูก็เคยทำให้ดูนะคะใน EP ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่มี FC หลายท่านนะ เรียกร้องให้ป้าหมูทำแบบอื่นๆให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าจุกลูกแก้วนะคะ แต่ละยี่ห้อขวดเหล้าจะไม่เหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแสงโสมนะคะ แสงโสมแม่โขงนะคะตระกูลขวดเหล้าประเภทนี้นะคะ จุกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะคะ ถ้าเป็นขวดแบบนี้นะ เราก็หากรรไกรนะคะ หรือว่ามีดที่หนาๆแบบนี้นะคะนำมางัดออกง่ายๆแบบนี้เลยนะ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาแตกหลุดลงไปข้างล่างเพื่อนๆจะเอาไม่ออกนะ ดึงออกมาเห็นไหมคะออกแล้ว นี่นะคะเขาก็จะมีลูกแก้วอยู่ด้านในแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขวดแสงโสมหรือขวดแม่โขงนะคะเขาจะเอาออกง่ายๆแบบนี้เลยนะ เราก็ยังสามารถที่จะปิดคืนนะคะ ได้อีกนะ แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ เราก็ยังสามารถใช้ขวดได้อีก เดี๋ยวป้าหมูจะพาเพื่อนๆเอาจุกเกลียวของขวดจอนนี่ออกนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะคะ request มาว่าให้ป้าหมูทำให้ดูหลายๆแบบนะคะ เพราะว่าขวดเหล้านะ แต่ละชนิดนะคะ ตัวจุกลูกแก้วแบบนี้เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นขวดชีวาสนะคะ ก็จะเอาออกวิธีเดียวกันกับขวดจอนนี่เลยนะคะ เราก็จะเปิดฝาออกก่อนนะ ป้าหมูก็จะใช้กรรไกรนะคะ มาตัดไอตัวนี้ออกเห็นไหมคะ เราจะตัดตัวนี้ออกนะคะ เห็นไหม วิธีการเดียวกันกับขวดจอนนี่เลย ส่วนใหญ่ขวดเหล้านอกก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นคอขวดแบบนี้นะคะ จะเป็นคอขวดอลูมิเนียมแบบนี้ แล้วก็จะเป็นจุกลูกแก้วแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาถอดนะคะ ก็ถอดวิธีเดียวกันกับขวดจอนนี่เลยนะ นี่นะคะ ขวดชีวัตก็เหมือนกันเห็นไหม พอเราเอาตัวคอขวดนี่นะคะ พอเราตัดตัวคอขวดนี้ออกนะคะ คอขวดก็คือแบบนี้ พอเราตัดออกมาเขาก็จะเป็นทรงเดียวกันกับขวดจอนนี่เลยนะคะ ก็เอาออกเหมือนกันเลยนะ วิธีเดียวกันนะคะ คลิปนี้ป้าหมูก็รวบรวมขวดได้หลากหลายยี่ห้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าขวดเหล้าไทยก็จะเป็นจุกดึงนะคะ ส่วนขวดเหล้านอกนะคะ จุกลูกแก้วเขาก็จะเป็นหลอมปิดตายแบบนี้นะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีคอขวดมากั้นไว้อีกทีหนึ่งป้าหมูก็จะทำให้ดูหลายๆแบบเลยนะคะ ในบรรดาขวดเหล้านะคะป้าหมูว่าของจอนนี่เอาออกยากสุดนะ แต่ก็เอาออกได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ขวดจอนนี่นะป้าหมูก็เอาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม เราก็นำมาใช้งานได้แบบปกติเลยนะ แต่ว่าพอเราเอาจุกลูกแก้วออกแล้วนะคะ รุ่นขวดเหล้าของจอนนี่นะคะเขาก็จะไม่สามารถปิดเกลียวได้อีกนะคะ เพราะว่าเราจะเอาจุกลูกแก้วนี้ออก ไม่งั้นนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกนะเพื่อนๆ เราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ขวดได้เลยนะคะ เราจะต้องใช้เครื่องมือหนักนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง เอาไอตัวคอขวดออกก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้กรรไกรหรือมีดปลายแหลมก็ได้นะคะ แต่ว่าป้าหมูมีไอตัวที่ตัดหนังตัดเล็บแบบนี้นะ ก็ใช้งานง่ายนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ระวังบาดมือนะคะ เราจะต้องทำแบบระมัดระวังพอสมควรนะ นี่นะคะป้าหมูพยายามทำช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ จะได้ ทำตามได้นะ นี่นะคะป้าหมูก็ตัดออกเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เราจะเอาอันนี้ออกก่อนอันดับแรก เห็นไหมคะป้าหมูทำช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูตามทันนะคะ เราเอาปลอกคอเขาออกก่อนนะ ในขั้นตอนนี้ก็เอาออกยากพอสมควรนะคะเพื่อนๆอันนี้ นี่นะคะป้าหมูเห็นคลิปต่างประเทศเขาหักคอขวดเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงนะข้อมือเราก็จะไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นนะคะ เขาก็จะหักคอขวดตรงนี้ออกแต่ว่าป้าหมูจะใช้วิธีเอาออกจากทางด้านปากขวดนะ เราจะต้องใช้เครื่องมือหนักเข้ามาช่วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเราจะตอกลงไปเขาจะมีร่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะตอกลงไป เราจะงัดตรงนี้ออกนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนะ เดี๋ยว นี่นะคะ เราเอาลูกแก้วออกมาได้แล้ว เห็นไหมคะ เราเอาลูกแก้วออกมาแล้ว นี่นะคะ จะต้องระมัดระวังพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ขอบนอกนี้เขาจะเป็นพลาสติกเหนียวนะคะ เราจะต้องค่อยๆแกะออกมาต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ปากขวดจะบิ่นได้นะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะต้องค่อยๆดึงออกแบบนี้นะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ นี่เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เป็นปกติเลยเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเอาคอตรงนี้ออกก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะเอาออกยากนิดนึงนะ แต่ป้าหมูก็เอาออกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ให้เพื่อนๆดูกันนะ จะต้องค่อยๆ นี่นะคะป้าหมูใช้ตัวตัดเล็บตัดหนังนะ ค่อยๆตัดออก เพราะไม่งั้นแล้วนะคะ ปากขวดเขาจะบิ่นนะคะ ปากขวดแก้วอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะคะ ก็ทักหาป้าหมูหน่อยก็ได้นะ อันนี้ป้าหมูก็พยายามทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนจะโมโหซะก่อนนะคะเอาออกยาก แต่ป้าหมูว่ามันก็คุ้มนะคะ เราเสียเวลานิดนึงแต่เราเอาออกแล้วเราก็สามารถเก็บขวดสวยๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้งานได้นะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เรามีตัวอย่างให้ดูก็ทำง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ จากเดิมที่เพื่อนๆนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ขวดจอนนี่ได้เลยนะ เพราะว่าแกะจุกออกไม่ได้นะคะ ตอนนี้ป้าหมูก็พาเพื่อนๆทำนะคะ มันทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าขั้นตอนอาจจะ ยุ่งยากเสียเวลาหน่อยนะคะ แต่ว่าคือต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องค่อยๆแงะค่อยๆงัดออกมา นี่นะคะ ก็ตัดออกแล้วเรียบร้อย เห็นไหมคะ ปากขวด ไม่เสียหายเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยังสวยงาม เราก็ใช้เป็นจุกก๊อกแบบนี้นะคะ จุกปิดขวดไวน์นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในร้าน 20 บาทนะคะ ที่เป็นพลาสติกก็มีนะคะ ก็จะเล็กกว่านี้ อันนี้เป็นจุกใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะปิดได้นะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ขวดแบบนี้เราไม่สามารถงัดขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเขาจะหลอมติดกันเลยนะ ขวดแบบนี้นะคะ เราจะใช้คีมปากแหลมนะคะ แล้วก็ใช้สากนะคะ ทุบนะ นี่นะคะ เราจะต้องทุบแบบนี้นะ แล้วก็งัด ก็จะมีความอันตรายนะคะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยนะ นี่นะคะ ออกมาแล้ว เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเอาตัวเหล็กที่เป็นขอบด้านนอกออกนะคะ เพื่อนๆทำต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ เราจะต้องมีครีมนะคะ เพื่อดึงออกนะ ไม่งั้นจะบาดมือนะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็งัดออกมาแบบนี้ แล้วก็ลูกแก้วที่อยู่ด้านในนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ คราวนี้เพื่อนๆก็จะได้มีขวดเอาไว้ใช้งานแล้วเห็นไหมคะ พอเราแกะจุกลูกแก้วออกนะคะ เขาก็จะ ไม่สามารถที่จะปิดเกลียวได้แบบนี้นะคะ เราก็ต้องใช้จุกก๊อกแบบนี้นะคะ เราก็สวมฝาเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ขวดได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็เอาไว้โชว์แบบสวยงามได้นะ ป้าหมูก็ทำให้ดูครบทุกแบบแล้วนะคะ ในบรรดาขวดเหล้านะคะ ก็จะมีทั้งแบบจุกที่ดึงออกเหมือนจุกแสงโสม จุกแม่โขงพวกนี้นะคะ ก็จะดึงง่ายนะ ถ้าเป็นจุกขวดเหล้านอกนะคะเขาก็จะเป็นเกลียวมานะคะ ก็จะดึงออกยากพอสมควรนะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเหล้านอกนะ จะเป็นจุกแบบนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะคะป้าหมูก็พาเพื่อนๆเอาจุกลูกแก้วออกนะคะ 3-4 แบบนี้ก็ถือว่ามากพอสมควรแล้วนะคะ บรรดาขวดเหล้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุกลูกแก้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีแบบจุกลูกแก้วที่แปลกมากกว่านี้ก็สามารถส่งมาให้ป้าหมูดูได้นะ เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำแล้วรู้สึกชื่นชอบและมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและในประเทศนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะป้าหมูเป็นห่วง คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ